ไปท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวเอคนใหม่แล้วก็มาดูอองนะครับ มาขอโชคอยู่ที่ป่าช้า 200 ปีวัดวิหารสูงอีกแล้วทุกคน
ครับ ยังมีคนเอาของมาไหว้น้องอยู่ตลอดเลย
เออ นี่มีตรงนี้ด้วย
ของใหม่แล้วเนี่ย
ใช่
เราจะไหว้ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้เหรอ
ตอนนี้เข้ากับไหว้ทุกฝั่งกันเลยนะเนี่ย
วิอะไรอ่ะ
ไหว้ฝั่งนี้
เหมือนงูเลย ใช่ไหม ตอนนี้ขยะเยอะมากแล้วทุกคน
แต่ว่าใบไม้นี่เขา เรามาไหว้ฝั่งนี้บ้างพี่ ฝั่งนี้บ้างไหม
ฝั่งนู้นนะ มุมนู้นนะ
เออ มุมนี้มาก ไหว้นะครับ ตอนนี้เราไหว้จนเกือบทุกมุมแล้วเนาะ
อ่ะ ทุกคน แต่ก่อนเราจะไหว้ฝั่งนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ลองย้ายมุมดูนะทุกคน อันนี้บ่าวเอคนใหม่กับมาดูอองนะครับ กำลังเตรียมของไว้นะ ไหว้นะทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ป่าช้านะครับ เชิงตะกอน 200 ปีนะครับ จังหวัดราชบุรี นั่นก็คือวัดวิหารสูงนะครับ วันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวเอคนใหม่แล้วก็มาดูอองนะครับ มาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็พยายามที่จะเปลี่ยนจุดนะครับ ในการไหว้บูชาขอโชคกับต้นโพแห่งนี้ท่านผู้ชม ทุกคนสังเกตนะ บริเวณรอบเนี่ยท่านผู้ชม ทุกต้นมีพวกนก มีพวกอะไรร้องอยู่เต็มเลย แต่ต้นโพต้นเนี้ยไม่มีท่านผู้ชม มันแปลกมากตรงนี้นะ เออ แล้วมันก็จะเงียบ และสิ่งที่มันอยู่กับต้นโพตรงนี้ท่านผู้ชม กิ้งกือ กิ้งกือสีดำเทานะ ตัวใหญ่มากทุกคน โอเค วันนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาขอโชคขอลาภกับต้นโพแห่งนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เลขอะไร ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอเนาะ เดี๋ยววันนี้เราไปไหว้ตัวนี้ก่อน ไปครับ สาธุ สาธุ ขอโชคขอลาภลูกหลานเด้อ
พี่ปูครับ วันนี้ของไหว้ก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูย่างน้ำตก ข้าวเหนียวหมูทอด ขนมอลัวเนาะ แล้วก็น้ำแดง เดี๋ยวเราจะเอาลง
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ฉันนัง ปฏิกขิปามิ รุกขมูลิกังคัง สมาธิยามิ
เราบอกกล่าวเชิงตะกอน 200 ปีเนาะ
สาธุ
สามช่องบ่าวเอคนใหม่
คนส่องเลขครับ
กราบไหว้บูชามาขอโชคขอลาภ ขอวิญญาณปู่ย่าตายายที่ยังสิงสถิตอยู่ ณ เชิงตะกอนและต้นโพแห่งนี้
ครับ
จงดลบันดาลเลขให้ถูกต้องเนาะ ให้ถูกต้องแม่นยำ ให้เป็นทานให้แก่คนที่มีหนี้มีสิน ให้ปลดหนี้มีสิน มีเงินใช้ มีเงินทำบุญต่อไปด้วยเทอญ
สาธุ อ่ะ เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายนะครับ ที่สิงสถิตอยู่ ณ บริเวณแห่งนี้เนาะ วันนี้พวกผมทั้งสามช่องมาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านเนาะ ให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภเนาะ วันนี้พวกเราขอเลขเด็ดๆ สามตัวตรงหรือสองตัวล่าง ฝาก FC ทางบ้านนะครับ สาธุ อ่ะ ท่านผู้ชม
ไปก็เดี๋ยวจะให้พี่มงจุดธูปเลขมงคลนะครับ
อุ้ย เอา ขอโชคขอลาภงวดนี้ไปฝากทุกคนทางบ้านนะทุกคนนะ ตรงนี้ต้องบอกว่าท่านผู้ชมเนาะ ตามที่เรามีการมาขอโชคขอลาภเนี่ย ก็จะมีดวงวิญญาณที่เป็น ที่ยังมีชีวิตไม่นาน ก็คือเป็นเลข เป็นน้องที่เป็นศพทารกเนาะ เด็กน้อยที่อยู่ฝั่งนู้นทุกคนเนาะ
เอาจุดธูปเลขมงคลนะ
ขนหัวลุกว่ะ มันวังเวงทุกคน ตอนนี้มันเงียบ ต้องบอกมันเงียบมากอะทุกคน
เอามาจุดธูปเลขมงคลให้กับพวกเราเนาะ ที่ปักเลยครับ
นี่เลยนะพี่น้อง
ได้ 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 ที่ปัก ปักเลย ถ้ามีที่ปักปักเลยนะครับ
อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมีการลงแป้งนะ แล้วก็ได้เลขธูปมงคลหนึ่งชุดแล้ว เดี๋ยวไปลงแป้งกันด้วยนะครับ วันนี้เงียบสงบมาก ลมก็ไม่มีนะทุกคน
ถ้าปักก็ปักข้างล่างก็ได้อ๋อ ดินข้างล่างน่ะ แหวก เออ นั่นแหละ
นี่นะ
อ่ะ อองถือ พี่โม ให้อองไปให้น้อง
ไป เอากล้องอองไปเลยสิ
นี่ไง อันนี้เอามาไหว้น้องเนาะ แต่เราไปไหว้ตรงจุดนั้นเลยอ๋อ
สาธุ โอ้ย ท่านผู้ชม ต้องบอกงวดที่แล้วเราไม่ได้มานะทุกคนนะ
เปิดนะ เปิดแล้วนี่นะ
เปิดเลย เปิดเลยวางเลย บอกน้องด้วย น้อง พี่เอานมมาฝากนะ กินนมมานะ นมนะครับ
ขอบคุณพี่นะ
อ๋อ เลขแรกเลย
ฮะ
อะไร
ฝา ฝา
เฮ้ย
อ้าว
ได้เลขอะไร
ฝาไม่มีเลข
เหรอ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีไหม ฝาข้างใน ข้างใน ข้างใน ข้างในมีไหม
ไม่มีเลข
มีไหม
ไม่มี
เอาไม่มี เราก็เอานมให้น้องแล้วนะครับ
อ่ะ ทุกคน ตอนนี้ทางนู้นเขาก็เอานมให้กับน้อง น้องคืออยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่นะ ดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ อ่ะ
จะไปลงแป้งตรงฝั่งนั้นแหละ
ลงแป้งฝั่งไหนกัน
ฝั่งนู้นนั่นแหละ
อุ้ย
ของฆ่าสัตว์ใช่ไหม
หลายตัวด้วย
เยอะแยะไปหมดเลยตอนเนี้ย เหยียบตายหลายตัวแล้วเนี่ย เยอะ
จากมุมนี้เหรอ
อ่ะ มุมนี้แหละเนาะ เราจะมุมข้างบนนั่นแหละ แต่อองบอกว่าเห็น 51 ตรงไหนไม่รู้ จะให้อองไปส่องก็แล้วกัน แต่เมื่อกี้มองตอนที่อองพูดอะ พี่เห็นเลข 8 ตรงนี้ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ เลข 8 ตัวใหญ่มาก
พวกเรามากันครบทีมนะ สามคนนะครับ
51 เนี่ย 15
เฮ้ย 15
15
ชัด ชัด ชัด
15 ชัดมาก
15 ชัดมาก
เห็นกันเหรอ ไหนวะ
นี่ไง นี่
เอ้ยจะเห็น5 6เหรอ
นี่ไง56คือตัวดำๆนี่15ตัวเล็กๆ56คือตัวดำๆนั่นเลย
ตัวดำๆอ่ะ
เมื่อกี้จะบอกแล้วแต่ว่าให้อองก็เห็น51ก่อน
เอาเองเห็นข้างบนใช่ไหม
เออ
นี่ก็เห็นตรงนี้ไว้5นี่เดี๋ยวจะบอก
15
15ก่อนเลยนี่อองเห็นแล้ว
อยู่ติดกับอองอะไร15
156เหรอเอ้ย
ไม่เห็น
เฮ้ย 45หรือว่า15พี่โมง
ตรงนี้นี่เป็น5เป็น 6
เออ 15ในกล้องพี่โมง15
ตรงนี้เหรอออง
ใช่15
15
1กับ5
15หรือ 45ไม่รู้
จะเห็นตรงเนี้ย เนี่ย3ตัวเลยเนี่ย ตัวดำๆ
157
ได้ยินเสียงอะไรฝั่งเนี้ย
ไปดูสิ
เฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงฝั่งนี้ มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้มีเสียง
ไปดูสิไปดูเกิดอะไรขึ้น
ไม่เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้อะลองดูดิเอาไฟแม่ไปอะ
ไฟส่องมาหยิบไฟก่อน
นี่เสียงอยู่ตรงนี้เลย
กลัวเหมือนกันเอามา
เกิดอะไรขึ้นวะมีอะไรวะเมื่อกี้ดังมีเสียงดังอยู่ทุกคน
เฮ้ยพี่มง
อะไรเอส อะไรเกิดอะไรขึ้น
ดูดิออง
เฮ้ยนมหกได้ไง
ออง
เอ้า
เฮ้ยนมเมื่อกี้ต้องไม่หกนะ
เอ้าเฮ้ย
ขนลุก
เออจริง
เฮ้ยจริงด้วย
ที่วางไงเอามายังไง
ออกมาตรงๆนะ
เอามาแบบนี้เลยไม่ใช่เหรอวางไว้เฉยๆใช่ไหม
วางไว้เฉยๆ
เอ้า
เฮ้ยนี่แมงอะไรอ่ะ
มันปอ
มันหกได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อะดิ
เหมือนมีคนมาดูดอะหรือน้องมากินหรือเปล่าแล้วก็
น้องมากินเหรอ จริงไหมเอ็ด
จริงหนูเมื่อกี้ผอวางดีๆนะ
ทุกคนมีเสียงตรงนี้
นี่เอา
แล้วมันมีเสียงเกิดขึ้นแล้ว ผมก็เลยบอกพี่เอสพี่เอสเลยบอกมาชวนมาดูแล้วกันว่ามีอะไร ทุกคนดูดิ
คนมาแกล้งเราเลย
ไปละไปเถอะ
ไปเถอะไปไหมกลับ
ให้น้องท่านถ้าน้องเขาจะกินก็ให้น้องเขากิน
ท่านผู้ชมนี่นะ
น้องขอโชคด้วยนะน้องดูที่มีรอยเลขไหมตรงที่6อ่ะ
เหมือน เลข3
มีไหมมีรอยไหม
มันคล้ายๆเลข35แล้วไง
เหมือนเป็นหนึ่งนะหนึ่งใหญ่ๆนะ น่ะหนึ่งขีดมาเลย
ไปละไป
ไปให้น้องกินเถอะ
ไป ลมมันแรงมากเลยนะ
ไปเดี๋ยวให้น้องถ้าน้องมาจริงก็ขอให้น้องให้โชคให้ลาภเราแล้วกันนะ
ดูดิ
แต่เลขที่เห็นตรงนี้เหมือนเลขหนึ่งนะ15อีกแล้ว
ลมแรง มันเหมือน 135
ใช่
เหมือน135 เมื่อกี้
ใช่เหมือนเลยเหมือนโอเคน้องอ่ะน้องกินนะครับเดี๋ยวถ้าได้โชคได้ลาภเดี๋ยวพี่จะเอานมมาให้กินอีกนะครับ
ไปทุกคน ตอนนี้ลมมันแรงมากนะทุกคน
หกเยอะเลยอ่ะ เมื่อกี้อองก็วางปกตินะ
ใช่นี่
จิ้งหรีดเนี่ย เฮ้ยตุ๊กตานางรำอ๋ออย่าเหยียบ
ไหน
นั่นไง
เหมือนฝนจะมาจริง
ใช่ไป
ๆเรารีบ โรยแป้งขอโชคขอลาภ
ไปฝั่งนี้เหรอ
เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอาตรงไหนตรงนี้ป่ะตรงนั้นเขาไหว้แล้วอะ
คือวันนี้เราไม่ได้พรมน้ำอบเนาะก็เลยไม่ติดตามที่แฟนคลับบอกว่าเราไม่ลองนะเราไม่ต้องพรมน้ำอบมากนะ
ใช่
เห็นเหมือน30นะพี่ เนี่ย ข้างเนี้ย
ทุกคนเดี๋ยวผมลองซูมไปให้ดูข้างใกล้ๆนะ
นี่ เหมือนเลย9 9เนี่ยชัดเลยชี้เลยเนี่ยชี้เอามือชี้ได้เลยเนี่ย
ขึ้นไปชี้ดิ
เออ30เห็นอยู่นะ
ระวังเหยียบ
305มันว่า305เมื่อกี้ มันจะใช้305
นี่9อยู่นี่
ข้างบนสุดนั่นแหละ
นี่9นี่
ต้องข้างบนอ่ะตัวใหญ่ๆนะฮะ
30แล้วก็9นี่
อ๋อออกไปคนละฝั่งกับออง
เออ
อองขึ้นไปฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะ
เอาฝั่งนู้น
ใช่
ขึ้นแนวตรงไปนู่น
เดี๋ยวไปชี้ให้นะ
ได้ได้
เนี่ย30นะพี่เอสใช่อันนี้เลข3ใช่ไหมเลข3เดือนนี้นะเลข 0นี่เป็นเลข5
0 อ๋อ
9ได้นะออง
3อุ้ย
ไม่รู้อะที่9ละ
305 3 309กับ305
ตัวเดียวกันแหละ
ตัวเดียวกันอ่ะ
แต่เห็นเป็น89อ่ะ89
เนี่ย89
เห็นดำๆอ่ะเห็นคน62จริงแต่มันออกไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ยดูดิ6
เฮ้ยยังไง285ป่ะ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
นั่นไงอยู่ตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวที่ผมไปชี้บ้าง
เนี่ยตรงกลางเนี่ยอองเห็นไหมเนี่ย285เฮ้ย25ป่ะ
62
เฮ้ย25ป่ะตรงนั้นนะทุกคนดูนะ
เลข2ตัวใหญ่ๆนะดำๆอ่ะ
เออ
ดำ
ดูนะ25เปล่า
02
เนี่ยตรงเนี้ย25ป่ะตรงเนี้ย
29เหรอ
แต่ตรงนี้เห็นเป็น285
ที่ตัวดำๆที่บงชี้นั่นนะเป็นเลข2เลยนะ
แต่ตรงเนี้ย
2ใหญ่
2ใหญ่
25
29
ไม่รู้ในกล้องมันเห็นหรือเปล่า รูปไหม
เอาตอนนี้ก่อนนะสรุปแล้วของผมเนี่ย52นี่52ใหญ่ๆเลย
เออเออใช่
52
ใช่ใช่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก52
เออ
เห็นไหม
เห็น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 
เห็นเหมือนกันเออ52เหมือนกันตัวใหญ่
นี่ไงของอองก็เห็นเนี่ยเลข2ตัวใหญ่
เนี่ย 5 กับ2เออ
ลองหุบสิหุบสิ
ของอะไร
เอาเห็นเป็น82ด้วยซ้ำไป ต้องห่างหน่อยหนึ่งจะเป็น5เออน่ะ52น่ะเหมือนกัน
029
ฮะ
เขาเห็น029
ไหนวะ
นี่ อันนี้มันเลข 0 ใช่ไหม 0 อันนี้เลข 2
โอ้
สอง
อันนี้เลข 9
เฮ้ย ใช่จริง
ใช่ ใช่ ใช่
จริงจริง
29
เอ้ย ของไออองเอามาเป็น 029 ใช่ไหม ของเองอะ 52
ใช่
529
สองนี่ใช่ไหม
ใช่ 529 ใช่ ใช่
ใช่ ใช่ ใช่
หูชัด
529 กับ 029
ไอตัว 5 เหมือนเลข 9 เหมือนกัน คล้าย 9 929 ป่ะ เหมือน 929 นี่ยังไงเลข 9 ป่ะ ชัดเลยป่ะ
9 ชัด แต่ของกล้องเนี้ย 529 เลข 2 ตรงกัน
พี่โมงเอา 029 เลยนะ
แต่ของอองพี่เห็นเป็น 829 อ่ะ
ใช่ เป็น 8 ก็ได้เนี่ย
เออ 8
เห็นไหม เป็น 8 ก็ได้
มุมอะเป็นเลข 8 ตัวที่อองบอกเป็น 0 อะเป็นเลข 8
อ๋อ 829
ใช่
นี่ไง นี่
8 เออ
ชัดเลย
เอกับ 8
เป็น 8
ทุกคนเห็นเป็น 8 หมดละ
ตอนเนี้ย 29 29 อ่ะ ตัวหลังแน่นอน
เด่นสุด
29
แต่ตัวหน้ากำกวม ตัวหน้ากำกวมอยู่
ผมเห็นเป็น 5 ก่อน เห็นเป็น 8 เป็น
8
8 แล้วออกเป็น
5 กับ
0 แต่ตอนเนี้ยผมว่าเป็น 5 กับ 8 เป็น 5 กับ 8 จะชัดสุด
2 กับ 9 ชัดสุด
ไม่ใช่ หมายถึงว่าตัวหน้า ตัวหน้าน่ะจะเป็นอะไรได้บ้าง
029 แล้วก็ 829
แต่
นะครับทุกคน
อุ๊ย เสียงอะไร เฮ้ย ทุกคนของผมน่ะ เอาจริงของผมมาชัดสุดก็คือ 2 กับ 9 เลยแหละตอนเนี้ย แต่ตัวหน้าทุกคนของกล้องสองคนเนี่ยเห็นเป็น 8 ทั้งคู่ ทั้งคู่เลยนะ แต่กล้องผมคนเดียวที่มันไม่ชัดอะเลขตัวหน้า
ถ้าแบบมุมนี้เป็น 5
ใช่ไหม
ผมยังเป็น 5 5
ดูของอองเลยเป็นเลข 8 ชัดมากเลย
ใช่
เป็นเลข 8 เลย
อ่ะ ผมให้ไปสองตัวแล้วกัน 529 กับ 829 นะ
ผมให้ 029
ไปทุกคน
ไปดูเลขธูปมงคล
เลขชัดมากๆ นะครับ ทุกคน
เลขธูปมงคลนะครับ
เอาเป็นว่าเลขก็ตามนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะ เดี๋ยวผมขีดให้ดูแล้วกันนะ ไปขีดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ลองถือไฟแบบนี้ดิ เฮ้ย มันเป็น 7 หรือเปล่าวะ ทำไมของผมมองเป็น 7 วะ อ่ะ ถือไฟให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ เหี้ย ขาดหมดเลย แป๊บนึง แป๊บนึง มา เอาที่นี่เหรอ 0
เนี่ยทุกคน ทุกคนดูนะของผมอะ ผมมองว่าเป็น 7 นะทุกคน นี่นะของผมขึ้นแบบนี้นะ แบบนี้ 7 แล้วตรงนี้เป็นเลข 2 แล้วตรงนี้เป็นเลข 9 729 ของผมเห็นแบบนี้ทุกคน 729 เป็น 729 นะทุกคน โอเคเนาะ ไปดูเลขธูปมงคลกันทุกคนนะครับ
ให้ฉันเอาไปเอาธูปมงคลก่อนครับ
อ่ะ ทุกคนเลขธูปมงคลนะครับ เป็น 214 นะครับ ที่นี่
พูดมงคลก่อนนะ เดี๋ยวลมจะพัด เพราะลมแรง ลมแรง เดี๋ยวเราจะไปดู
เลขนี้นะครับนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านทางบ้านนะ ก็ลองตัดดูนะครับ 214
214
โอเคทุกคน
ใบไม้
เสียงเหมือนคนเดิน หรือเสียงลม เสียงคนเดินหรือเสียงลม เชิงตะกอน 200 ปีนะทุกคน แล้วสันนิษฐานว่าตรงเนี้ยจะเป็นฝั่งเท้าของเขานะ เพราะฝั่งนู้นน่าจะเป็นทิศตะวันตกนะทุกคน ผมก็มายืนอยู่ฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้ผมเห็นเป็น 29 นะ นี่ เลข 9 อะไรเนี่ยทุกคน ผมก็ไม่กล้าเข้าไปยืนนะ มีคนเหมือนเอาคนเอาแป้งทาหรืออะไร ตรงเนี้ยมันเป็นยางโพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมปรับแสงให้ทุกคน ฮะ ตรงนี้มีเลข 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 อุ้ย
ตุบเลย คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ ดังมาก
ฮะ
ตุบเลย ตุบเลย
ข้างบนเหรอ
ข้างบน
อุ้ย
ดังมาก ยังดังอ่ะ
โอ้ เขาโมโหเราปะเนี่ย ฮะ
รีบไป รีบกลับ
ขอโทษนะครับ
25 เหรอ
เห็นตรงนี้ไหม
ปิดสิ
เห็นไหม นี่แต่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นเลข 15 อะไรเนี่ย อยู่เนี้ย เนี่ย 159 อ่ะ ตรงเนี้ย เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวผมวงให้ดูแล้วกัน แต่เมื่อกี้ตอนที่เห็นก็คือตรงนี้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้แหละ เดินเข้ามาเมื่อกี้ เอาไฟลงสิ เอา
ชัดเลยเหรอ
เออ เมื่อกี้เห็นเป็น 29 อ่ะ ขึ้นมาชัดๆ เลย
แต่ว่าตรงหัวแรกอยู่แล้ว 29
ใช่ไหม ทุกคนดูดีๆ
แต่ไม่รู้สึกว่าป้ายหินเราอ่ะ ป้ายหินเลข 25 มันจะชัดกว่าปกติไง
เออ ใช่
เออ
มันขึ้นมาโดยที่ไม่เห็น 6 เลยนะ
ใช่ แบบขึ้นมาเด่นมาเลยอ่ะ เนี่ย
ทุกคน ตรงนี้มันเลขมันชัดอยู่นะ เป็น เมื่อกี้ผมเห็นเป็น 29 นะทุกคน ตอนเดินมาตอนแรกนะชัดมากเลย แล้วก็เลยหันมาดูตรงนี้ ต้นไม้ลั่นอย่างดังเลยทุกคน ตกใจ
ลั่นได้ไงเมื่อกี้ตกใจมาก
เออ เหมือนมีคนขว้างอะไรมาขึ้นมา แต่ไม่ใช่นะ
ไม่กล้าขึ้นไปแล้ว
แต่ไม่น่าใช่นะทุกคน มันเป็นต้นไม้ลั่นนะทุกคน
เฮ้ย ดูที่นี่
หืม
เลขอะ
เลขอะไร
เลข 32 พี่โม
ไหน
ชัดมาก อันนี้เลข 3 อันนี้เลข 2 32 แล้วก็มีเลข 9 ด้วย
เนาะ
นี่ อันนี้เลข 3 อันนี้เลข 2 อันนี้เลข 9 3 2 9
ชัดชัด
จริงเหรอ
เออ ชัด
นี่เลข 9 เห็นป่ะเนี่ย นี่เลข 32 อันนี้เลข 3 ใช่ไหม นี่เลข 2 เลข 9 329
เออ ไป มาเร็ว สรุปเลขให้ฟังทุกคนนะ เลขส่งท้าย ไม่ไหวแล้วทุกคน เสียงดังตกใจเลยทุกคน โอ้ ดังมากอะทุกคนข้างบนอะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าช้านะครับ วัดวิหารสูง 200 ปี ท่านผู้ชม มีเหตุการณ์ตื่นเต้นเมื่อกี้ท่านผู้ชม มันมีเสียงอะไรข้างบนท่านผู้ชมดังๆ เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรนะทุกคน ดังมากนะ เออ มันดังอยู่ข้างบนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เลขที่เราได้เนาะ มีเลขอยู่ฝั่งนี้ที่เราลงแป้งกันก็จะเป็น 729 นะคน 729 นะ แต่ทุกคนก็จะเห็นเลขต่างกันเนาะ อองก็จะเป็นเห็นเป็น 029 พี่เอสเห็นเป็น 529 ผมเห็นเป็น 729 แต่ตัวที่ชัดสุดก็คือ 29 ที่ชัดสุดเนาะ แต่ตัวอื่นนะคือก้ำกึ่งกันอยู่ในตัวนั้นเนาะ ส่วนเลขธูปมงคล 214 อันนี้เอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ เพราะว่ามีหลายจุดที่เห็นและเลขตรงกันเนาะ ส่วนเมื่อกี้ท่านผู้ชม ตอนที่ผมขึ้นไปส่องลงมุมนี้ใช่ไหม แล้วผมได้ยินเสียงที่มันดังลั่นข้างบนอะ ตอนแรกผมเดินไปผมเห็นเป็น 29 อะ ขึ้นชัดมากนะ 29 แล้วก็ข้างบนขึ้นไปอีกก็เป็น 15 159 หรืออะไรเนี่ยทุกคน ลองใครลองเห็นตรงจุดข้างบนนี้เนาะ ลองตีเลขกลับมาให้พวกเราดูแล้วกันว่าเป็นเลขอะไรเนาะ สำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขบ่อยคนใหม่นำมาดูออง ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกัน วันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ แล้วก็ขอลาผีปู่ย่าที่อยู่สิงสถิตอยู่ ณ บริเวณแห่งนี้ด้วยนะครับ วันนี้ลูกหลานขอเดินทางกลับก่อนนะครับ สาธุ สาธุ ขอโชคขอลาภให้พวกเรามาด้วยเด้อ สาธุ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน